ท่องเที่ยวสังขละบุรีคึกคักรับปิดเทอม ส่วนสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันเริ่มดีขึ้น เช้าวันนี้ที่ชุมชนบ้านวังกะและสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนักท่องเที่ยวยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวทำบุญใส่บาตรตามวิถีมอญด้วยการซื้อชุดใส่บาตรที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายในราคาชุดละ99 บาท โดยมีชุดพื้นเมืองทั้งพม่ามอญกะเหรี่ยง ให้สวมใส่ตักบาตรและถ่ายรูปฟรี ซึ่งเป็นบริการที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทำบุญใส่บาตรและนักท่องเที่ยวต่างทยอย เดินไปรับอากาศยามเช้าที่เย็นสบายบนสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและยาวเป็นอันดับ2รองจากสะพานอูเบงในประเทศเมียนมา เพื่อรับอากาศที่บริสุทธิ์และถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นหมู่คณะและครอบครัวเนื่องจากเป็นช่วงที่โรงเรียนต่างๆเริ่มปิดเทอมเช่นเดียวกับบริเวณด่านเจดีย์3องค์ชายแดนไทยเมียนมามีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางมาสักการะเจดีย์3องค์สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกอัญมณีเฟอร์นิเจอร์ไม้ขนมขบเคี้ยวเสื้อผ้าเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองที่พ่อค้าทั้งชาวไทยและชาวเมียนมานำมาจำหน่ายในร้านค้าที่ตั้งอยู่รอบๆด่านเจดีย์3องค์ขณะที่ทางการเมียนมายังคงไม่อนุญาตให้คนไทยข้ามแดนเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพญาตองซูที่อยู่ตรงข้ามด่านเจดีย์3องค์ได้เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่สงบขณะที่บรรยากาศเริ่มโปร่งคุณภาพอากาศเริ่มดีขึ้นเนื่องจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ประสานขอฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันฝุ่นละออง PM 2.5 ส่งผลให้มีฝนตกในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมและพื้นที่ใกล้เคียงโดยเช้าวันนี้วัดค่าระดับมลพิษทางอากาศที่ 160 AQI ลดลงจากเมื่อวานที่วัดค่าได้ที่ 186 AQI ค่าความเข้มข้นของสารมลพิษ PM 2.5 อยู่ที่ 72.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลดลงจากวันก่อนวันศุกร์วัดค่าได้ที่ 132 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่ยังคงมีคำแนะนำให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านโดยหากออกนอกบ้านให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและให้ดูแลสุขภาพของเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดโดยคาดว่าหากมีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มขึ้นและประชาชนให้ความร่วมมือในการหยุดเผาสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จะค่อยๆดีขึ้นและกลับมาปกติในเร็วๆนี้
ตักไป